สนับสนุนโดย Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง เลิกบุหรี่โทร Quitline หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ตัวจริงมาตรฐานโลก
ช่วงที่น่ารัก ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
รางวัลชมนาทรางวัลที่ให้กำลังใจนักเขียนหญิงไทยสนับสนุนความสามารถของนักเขียนสตรีในเวทีประกวดรางวัลวรรณกรรมประเภทสารคดีโดยปีนี้คณะกรรมการมอบรางวัลดีเด่นให้นักเขียนถึงสองท่านผลงานเขียนเรื่องพฤกษามาตาเขียนขึ้นจากประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับแม่ผู้มีชีวิตที่อัศจรรย์ผู้หญิงที่สร้างคุณูปการต่อโลกประดุจต้นไม้เติบโตอย่างรากลงลึกยึดผืนดินมั่นชูลำต้นกิ่งใบสร้างร่มเงาให้โลกร่มเย็น และงานเขียนก่อนสิ้นรุ่งอรุณแห่งฝันบอกเล่าเรื่องราวความใฝ่ฝันของเด็กหญิงคนหนึ่งที่เกิดในแผ่นดินอีสานของแผ่นดินไทยที่ต้องใช้ทั้งความอดกลั้นอดทนต่อสู้และให้กำลังใจตนเองมากกว่าหลายคนบนโลกนี้เส้นทางเดินชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหามีทุกข์มีสุขมีสมหวังและผิดหวังพบกับแพทย์หญิงชันวลีศรีสุโขเจ้าของผลงานพฤกษามาตาและสิรินรำไพประพันธวีเจ้าของผลงานก่อนสิ้นรุ่งอรุณแห่งฝันรางวัลดีเด่นโครงการชมนาทบุ๊กไพรซ์ในช่วงตอแมลงวัน
สวัสดีทั้งสองท่านค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีทั้
ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
งสองท่านนะครับ
ค่ะ
ะ
ก็ไม่ใช่ เป็นครั้งแรกไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่หลายครั้งเป็นครั้งแรกที่สัมภาษณ์นักเขียนที่ได้รางวัลสองท่านพร้อมกัน
ครับ ใช่ฮะ แต่ปีนี้พิเศษนะฮะ เพราะปกติรางวัลนี้เนี่ยให้แค่คนเดียวใช่ไหมฮะคุณหมอคุณมาเรียฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะให้ให้คนเดียวแต่คราวนี้ที่เป็นสองคนเพราะว่าอะไรคะกินกันไม่ลงจริงๆเหรอคะเฉือนกันไม่ได้จริงๆเหรอคะหรือยังไงคะทางคณะกรรมการได้บอกบ้างไหมคะ คุณหมอเชิญค่ะ
คณะกรรมการก็บอกว่าอย่างนั้นนะคะว่า ไม่สามารถจะตัดสินให้ใครได้ที่หนึ่งได้ก็เลยคณะกรรมการก็เป็นเอกฉันท์ว่าให้สองคนเลยนะคะให้สองท่านค่ะ
อืมค่ะ แล้วความจริงทั้งสองท่านนะตั้งแต่ที่ส่งเข้าประกวดนะคะหรือว่าได้รางวัลมาแล้วได้อ่านหนังสือของกันและกันไหมคะ
ค่ะ ก็อ่านอ่านบ้างค่ะค่ะ
ได้อ่านบ้างค่ะ ค่ะ ขอขออารมณ์ว่าอ่านหนังสือของอีกท่านหนึ่งหน่อยค่ะว่ารับร่วมกับเราเนี่ยมีมีจุดที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนไหมหรือลองเดาใจกรรมการนะคะว่าเขาเห็นจุดอะไรทำไมถึงเป็นรางวัลคู่คะ คุณสิรินภัยค่ะ
อ่า น่าจะเป็นอ่าของคุณหมอเกี่ยวกับอ่าผู้หญิงเป็นแม่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
และทีนี้ก็รู้สึกอ่าอ่านอ่านเรื่องคุณแม่ต้นไผ่ก็รู้
อ่าค่ะ
อืม
ก็ชอบมากนะคะ
ค่ะค่ะ
ว่าไปอ่าพูดถึงคุณแม่แบบว่าให้ชีวิตกับลูกน้อยแล้วก็จากโลกไปนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็แบบ
อืม
รู้สึกประทับใจตรงนั้นนะ
อืม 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 ค่ะ แล้วรู้สึกว่ามีบางมุมคล้ายๆกับเราไหมคะ
ค่ะ
ที่เรานำเสนอในเล่ม
ก็ ก็เรื่องของคุณแม่คุณหมอนะคะ
ค่ะค่ะ
อืม
ก็คล้ายๆเราก็คืออ่าตอนเราเป็นเด็กนะคะ ก็จะถูกอ่าเอาไปเลี้ยงกับยายยายเลี้ยงดูนะคะ แล้วก็คิดน้อยใจตัวเองก็คล้ายๆมุมคล้ายๆคุณหมอ
มีบางมุมที่นำเสนอ
ค่ะ
ค่ะใช่
เหมือนกันคุณหมอล่ะคะ
อืม
ค่ะก็อาจจะเพราะว่าเป็นนักเขียนหญิงนะคะเรื่องที่เราจะคุ้นเคยก็จะเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งอาจจะมีมุมหนึ่งคล้ายกันจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากชมรีคิดว่าเดาใจกรรมการหนังสือสองเล่มเนี่ยมันต่างกันคนละมุมเลย
คนละมุม
อืม
ของคุณสิรินำไพจะพูดถึงเรื่องชีวิต
การ
ประสบการณ์การต่อสู้
ทางการต่อสู้ชีวิต
เนี่ยนะคะแต่ของชมรีจะเล่าชีวิตคนอื่นอาจจะมีชีวิตของคุณแม่ของตัวเองมาเป็นคนที่ยี่สิบนะคะแ
อืม อืม
ค่ะใช่
ต่ยังไงก็ตามก็จะมีส่วนร่วมกันก็คือความคิดของนักเขียนหญิงเนี่ยจะสะท้อนเรื่องอาจจะเรื่องเล็กๆแต่ที่ยิ่งใหญ่
อืม
นะคะของเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งสองท่านนี่คือมาจากเรื่องจริงทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะปีนี้
ก็เรื่องจริง
อืม
เป็นสารคดีนะคะก็คือเป็น
สารคดีชีวิต
non-fiction ก็คือเรื่องจริงนะคะไม่ใช่
ค่ะ
อืม
นวนิยายไม่ใช่เรื่องแต่ง
ค่ะทีนี้กลับมาถึงรางวัลก่อนคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้คุ้นไม่ไม่ค่อยได้คุ้นมากสำหรับ
ค่ะ
ครับ
รางวัลนี้นะคะ รางวัลออกเสียงว่าชมนาทถูกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
รางวัลชมนาทเป็นเป็นรางวัลที่มีคำจำกัดความของรางวัลยังไงบ้างคะ
ก็เป็นอ่าของเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะแล้วก็ให้ผู้หญิงอ่าให้โอกาสผู้หญิง
อืม
ค่ะ
มากขึ้นอะไรนี่ค่ะแล้วก็ให้ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นอ่าความรู้สึกที่มีต่อสังคมอะไรนี่ค่ะ
อืม
เป็นรางวัลที่ให้เฉพาะนักเขียนผู้หญิงเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ผู้หญิงแต่ว่าผู้หญิงก็สามารถเขียนเรื่องของผู้ชายได้ใน
ใช่
อ่า
มุมมองที่แบบแตกต่าง
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ให้ที่ให้ให้ที่ตัวของนักเขียนว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ไม่ได้ดูจากเรื่องราวของการเขียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะใช่ใช่
นะคะซึ่งถ้าเป็นผู้ชายมาเขียนเรื่องผู้หญิงไม่ได้เพราะคนเขียนเป็นผู้ชาย
ไม่ได้
แต่ผู้หญิงไปเขียนเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายได้
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะ เพราะนักเขียนเป็นผู้หญิง
ฮะแล้วรางวัลนี้แจกมากี่ปีแล้วครับ
นะคะ
อ๋อนี่เป็นครั้งที่สามนะคะ
อืมเป็นครั้งที่สามมีมีแบ่งไหมคะว่า
อืม
ปีไหนให้ประเภทไหน
อ๋อค่ะ
ของประเภทหนังสืออะค่ะ
ค่ะปีที่หนึ่งก็เป็นนวนิยายค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วปีที่สองนี่ก็เป็นสารคดีก็เป็น
ค่ะ
non-fiction ปีนี้ก็เหมือนกันเป็นสารคดีค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
การกำหนดประเภทที่ให้เนี่ยคือแล้วแต่ว่าอันไหนดีที่สุดเราแล้วแต่กรรมการเลย
แต่กรรมการ ค่ะค่ะแล้วแต่คณะ
แล้วแต่
ใช่ไหมฮะ
กรรมการค่ะ
กรรมการ
แต่ก็
อ๋อ
อืม
เรียกว่าเป็นรางวัลเดียวในประเทศไทย
ครับ
ที่ส่งเสริมนักเขียนหญิงนะคะ
ที่เปิดโอกาสค่ะ
อืม
รางวัลเดียวและรางวัลแรกแต่คิดว่าจะไม่ใช่รางวัลสุดท้าย
เพราะว่าอาจจะสามารถเอาไปประกวดรางวัลอื่นได้อีกใช่ไหมฮะ
น่าจะมีหมายถึงว่าเผื่อจะมีรางวัลอื่นที่สนับสนุนนักเขียนหญิงอีกนะคะ
ค่ะ เอ๊ะคณะกรรมการนี่จำเป็นว่าต้องเป็นสุภาพสตรีทุกท่านไหมคะคณะกรรมการ
อ๋อ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่นะคะ
ประธานเป็นท่านพระไพศาล
ก็มีผู้ชาย
อ๋อพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
โอ้โฮ
คะเอ๊ะขออภัยนะคะว่าหนังสือของรางวัลชมนาทเนี่ยจะเป็นไหมคะว่าต้อง พูดง่ายๆนะคะคือติดกลิ่นของความเป็นเฟมินิสต์คือแบบ
โอ้ไม่เลยค่ะ
สิทธิสตรี
ค่ะ
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยนะคะ
เออไม่เกี่ยวค่ะ
ก็คือก็นำเสนอหลากหลายมุมมองนะคะของ
ค่ะ
อืม
สังคม
อ่าทีนี้มาทีละเล่มค่ะทีละเล่มเนื่องจากเป็น non-fiction คือเรื่องจริงใช่ไหมคุณโมไน
ใช่ครับ
คุณจะไปนั่งรอก็ได้นะคุณอาจจะไม่รู้เรื่องที่พวกดิฉันจะคุยกัน
ผมก็ว่าเหมือนเป็นส่วนเกินยังไงก็ไม่รู้ แต่อยากเข้าใจด้วยเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งนั้น
แต่
อ่
เลย
ผู้ชายที่สำคัญนะคะเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงนี่ผู้ชายสำคัญค่ะ
า
ครับ
นี่ค่ะพฤกษามาตาพฤกษามาตาตั้งเอาเนื้อเรื่องที่คุณหมอตั้งใจเขียนค่ะต้องการนำเสนอเรื่องอะไรคะพอเปิดเข้าไปมีชื่อแมกไม้ไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมดูนะคะ
ค่ะ
มีชื่อแบบเป็นต้นไม้อะคุณหมอ
อืม
ถูกต้องค่ะ
ตั้งใจใช่ไหมคะ
เปรียบ
ค่ะ
เปรียบเปรยนะคะ
นี่แม่กระถินนะคะแล้วก็เป็นลูกกระถินอะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีแม่อื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่จำปีจำปาแม่ลำดวนแล้วก็มีรูปต้นไม้คุณหมอคะตกลงเขียนถึงแม่หรือเขียนถึงต้นไม้คะ
ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วก็คือเริ่มเขียนเนี่ยเขียนถึงแม่
อืม
แต่เมื่อเขียนถึงแม่คนแรกก็คือแม่ต้นไผ่ก็คือตั้งชื่อเฉยๆไม่ได้คิดว่าจะเปรียบเปรยกับต้นไม้อะไรเลยตั้ง
อืม ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาพอตั้งปุ๊บคุณแม่เขาเป็นคนที่เจ็บป่วยแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิตแต่เขาขอให้เอาลูกไว้เขายอมตายก็คือขอให้ลูกเขาสมบูรณ์เขายอมตายไม่ไม่รักษานะคะเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายทีนี้พอตั้งชื่อต้นไผ่เราก็ไปเปิดอ่านคำว่าต้นไผ่
อืม
อืม
โอ้ต้นไผ่เนี่ย เวลาออกดอก นะคะต้นไผ่ก็จะตาย
ครับ
นะคะซึ่งเป็นลักษณะธรรมชาติของต้นไม้นั่นเอง
อ๋อ
เราก็เลยคิดว่าแม่เราเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนต้นไม้พอเขียนเรื่องแม่คนต่อไปก็คิดถึงต้นไม้ก็ตั้งชื่อมาแล้วก็จริงๆแล้วแม่เราเนี่ยเหมือนต้นไม้เนื่องจากต้นไม้เป็นผู้ให้
อ๋อ
แต่ต้นไม้บางอันก็อาจจะให้ร่มเงาที่เย็นสบาย
อืม
แต่ต้นไม้บางอันก็อาจจะผุกร่อนหรือว่าเตรียมที่จะหักโค่นลงมาโดนผู้ที่มาอาศัยคุณแม่ของเราก็เช่นเดียวกันคุณแม่บางคนอาจจะเป็นผู้ให้เต็มที่
ครับ อืม
แต่บางคนอาจจะมีข้อจำกัด
ครับ
ในการให้นะคะซึ่งขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมของคุณแม่คนนั้น
เรานำเสนอเรื่องราวของคุณแม่กี่คนครับในพฤกษามาตาเนี่ยครับ
นะคะ ทั้งหมดยี่สิบคนค่ะ
ยี่สิบคน
ยี่สิบคนยี่สิบ
ค่ะ
แบบของต้นไม้ใช่ไหมครับเปรียบเทียบกัน
ใช่ค่ะก็เป็นยี่สิบแบบของต้นไม้ก็คุณมีคุณแม่หลายหลากคุณแม่บางคนอาจจะรักลูกมาก
ครับ
นะคะยอมตายเพื่อลูกได้คุณแม่บางคนอาจจะรักลูกน้อยไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วอะ
อ่า
คุณหมอไปเจอตัวอย่างเหล่านี้มาจากไหนครับ?
อ๋อนี่เป็นชีวิตจริงค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณคนคนไข้นะคะเนื่องจากว่าตัวเองเป็นหมอสูแล้วก็คนไข้เนี่ยก็มักจะมาเล่า
อืม
เรื่องความลับหรือว่าเรื่องคับอกเข้าใจของเขาให้ฟังซึ่งเรื่อง
อืม
อืม
เหล่านี้ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นขุมทรัพย์หรือว่าเป็นข้อมูลที่ชวลีเก็บไว้
ครับ
ตั้งหลายปีแล้วค่ะตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะคะก็ยี่สิบกว่า
โอ้โฮ
อืม
ปีมาแล้วค่ะ
ค่ะเน้นคร่าวๆนะคุณโมนายเราเปิดมาเจอนะคะแม่ผู้ให้คือแม่
ครับ คุณจอมขวัญ
ค่ะ
ต้นไผ่นะคะ
ค่ะ
ถัดมาแม่ผู้เหนื่อยยากแม่กฐินนะคะ
อืม
ค่ะ
แม่กตัญญูก็คือแม่จำปีแม่จำปาแม่ลำดวนนะคะ
ค่ะ
แม่ผู้อยู่ในเงามืดแม่ดอกโศกคุณคุณหมอคือ อันนี้นะคะ พอเราอ่านปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่มันคละคลุ้งไปด้วยความ
โศกเศร้า
เจ็บปวดใช่ รันทดใจเหงาหงอยไหมคุณหมอไม่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่จริงค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
อ่า
คนอ่านนี่คือชนบุรีเขียนมาเงี้ย ตอนตอนแรกจริง ๆ แล้วหนังสือนี้ได้รับการ edit มาตอนเราประกวดต้นฉบับเนี่ยก็จะมีบกมาดูให้เรา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือพอเราได้ได้รับรางวัลปุ๊บก็เหมือนของคุณสิก็จะมีบกมาดูแล้วให้เรา
ค่ะใช่
edit เพื่อว่าให้มันอาจจะอ่อนโยนขึ้น นี่พอชมรี
ค่ะ
edit แล้วก็มีนักอ่านอ่านเขาสามารถอ่านรวบเดียวจบเลย
อืม
คือมันไม่ได้โศกเศร้า
ไม่นะน้ำตา
แบบว่าโอ้โห เคล้าน้ำตาแบบมันเป็นเรื่องชีวิตค่ะ
เออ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 
เป็นเรื่องชีวิตที่ใช้วรรณศิลป์ทำให้มันอ่อนโยนขึ้น
อืม
คือจริง ๆเราจะเห็นข่าวทุกวันนะคะ
อืม
พ่อเลี้ยงเอาแป้งกรอกปากเด็กอะไรพวกเนี้ย้
โอ
มัน
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่อนข้างจะเราจะชินกับความรุนแรง แต่การใช้ถ้อยคำวรรณศิลป์เนี่ยความรุนแรงก็จะกล่อมเกลาขึ้นนะคะ
กล่อมเกลา
แล้วคุณหมอต้องเอามาร้อยเรียงเรื่องกันด้วยไหมครับ
อืมค่ะ
ทั้ง ยี่สิบ ตัวละครที่เป็นตัวจริง ๆอะนะครับ
จริง ๆแล้วก็คือแยกกันค่ะ
แยก
อืม
แยกเป็นตัวตัวละคร แต่ก็จะมีตัวเชื่อมตัวสุดท้ายก็คือแม่ของชนมลีเอง
อืม
ซึ่งจะคือจริง
อ๋อ
ๆ แม่แต่ละคนเนี่ยมีชีวิตจริงหมดเลย
ครับ
ฉะนั้นการที่จะเขียนถึงเขาเราต้องไม่พูดถึงอาชีพ อายุหรือบุคลิกลักษณะพอพูดปุ๊บโอ้โหคนพิจิตรอยู่พิจิตรนะคะ
อืม
อืม
ก็จะรู้เลยว่าคุณแม่คนนี้คือใคร ซึ่งไม่เป็นธรรมกับเขาไม่เป็นส่วนตัวของเขานะคะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เราเรื่องของเขามาเล่าเพื่อเป็นบทเรียนแต่คุณแม่คนอื่น ๆ ฉะนั้นคุณแม่แต่ละคนก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย แต่ว่าความความเป็นจริงก็เป็นจริง แต่เช่นอาชีพอายุอาจจะไม่พูดถึง
อืม อืม
ยกเว้นคุณแม่ของชนบุรีคนเดียวคนที่ยี่สิบ
แม่ดอกมะลิ
อันนี้ก็เป็นใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
เป็นเรื่องจริงค่ะ
ค่ะทีนี้ของคุณสิรินลำไพค่ะ
แม่คุณหมอจริงๆ
เรื่องนี้เกี่ยวข้องยังไงคะกับรางวัลนี้โดยเฉพาะไหมคะ
ก็โดยเฉพาะอ๋อไม่ไม่ค่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงไหมอ่าไม่นะคะ
ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางใช้ชีวิตของตัวเองนะคะแล้วก็เรียนรู้ประสบการณ์จากผู้คนนะคะแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เราไปเจอนะคะแล้วก็นำมาเป็นบทเรียนแล้วก็ฝึกฝนตัวเองแล้วก็พัฒนา
ค่ะ
ตัวเองมากขึ้นนะคะ
ค่ะขอขออภัยค่ะอาชีพหลักเลยค่ะของผู้เขียน
ก็เป็นนักนักเขียนอิสระเนี่ยแหละค่ะ
ก็เป็นนักเขียนเลยนะคะ
อืม
อ่าทีนี้ก่อนสิ้นรุ่งอรุณแห่งฝัน
ดูหนัง ชื่อหนังสือก่อนสิ้นรุ่งอรุณ เหมือนจะแบบผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความฝันยังไงไม่รู้ครับ
อ๋ออ๋อไม่ค่ะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดก็คือว่าเปรียบเหมือนรุ่งชีวิตนะคะเปรียบเหมือนรุ่งอรุณนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ก่อนที่จะสิ้นรุ่งอรุณหรือว่าก่อนจะสิ้นชีวิตของเราไปเนี่ย
อืม
เราจะทำชีวิตของเราอย่างไรนะคะ
อืม เป็นอย่างงั้นมากกว่านะครับแสดงว่าผู้เขียนเนี่ย
ค่ะค่ะ ก็เป็นเหมือนคำถามนะคะ
อ๋อ
คำถามกับผู้ผู้อ่านนะคะว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เกิดคุณค่านะคะก่อนที่จะ
ครับ
ลาจากโลกอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
อ๋อ
อันนี้มีภาพประกอบเป็นภาพเหตุการณ์จริงทั้งหมดเลยเหรอคะ
ค่ะใช่ใช่
ที่มาที่ไปของเรื่องเนี่ยเน้นเอ่อชีวิตของผู้เขียนเป็นหลักเหรอคะ
อ๋อเป็นผู้ผู้เขียนนี่เหมือนตัวเชื่อมนะคะแต่ว่าเราก็บอกเล่าเรื่องราวชีวิตแต่แต่ละคนนะคะ
ค่ะ อ๋อ
อย่างสามีนะคะ
ค่ะ
ก็จะแบบบอกเล่าถึงแบบว่าความที่เขาทุกข์อะไรเนี่ยค่ะเกิดจากอะไรอะไรเนี่ยค่ะแล้วก็เขาจะสามารถจะ
อืม
จะมีความสุขได้ไหมทำอย่างไรถึงจะให้ชีวิตมีความสุข แล้วก็จะเขียนในลักษณะให้ข้อคิดอะไรนี้ค่ะเพิ่มเติม
ครับ
อืม
ลงไป
แหมจะเห็นสถานที่ที่คุณสิริลำไพไปแต่ละที่เนี่ยนะฮะกรีซบ้านเนี่ยนะครับประเทศอื่นๆอีกทำไมเราเดินทางบ่อยจังเลยครับ
อ๋อเป็นเนื่องจากว่าเราแต่งงานกับสามีชาวกรีกนะคะ
ครับ
อืม
แต่ทีนี้ก็เดินทางกลับบ้าน แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์ลักษณะว่าต้องต่อสู้ที่นู่นนะคะ ก็คือต่อสู้ภายในของเราเอง กับ
อืม
บุคคลรอบข้างที่แบบว่าอาจจะมีลักษณะว่าทะเลาะกันอะไรเนี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ทะเลาะนะคะ แต่เราเป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์ผู้เฝ้ามอง
ครับ
แล้วก็หยิบยกประเด็นที่แบบว่าทำไมต้องเกิดปัญหาเหล่านี้อะไรเงี้ย ในในลักษณะว่าคนอะเกิดมามันชีวิตสั้นนะคะ เราจะทำ
อืม
อย่างไรที่แบบว่าให้มีความสุขอะไรเงี้ย หรือว่าครอบครัวที่แบบสามัคคีกันไว้จะดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็เป็นเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะ
อืมคุณสิริลำไพใช้ช่วงเวลาในการเขียนเนี่ยคือเป็นช่วงที่เราอยู่เมืองนอกเป็นหลักหรือว่าอยู่เมืองไทยและต่อสู้เป็นหลัก
อืม
อ๋อเหมือนเหมือนกับว่ามันเป็นบันทึกนะคะ
ฮะ
แล้วก็รวบรวมไว้บางส่วน แล้วก็เขียนขึ้นใหม่บางส่วน
อืม
แล้วก็ส่งเข้าประกวดที่ชมนาถเนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
โอ้
เนื้อเนื้อหาของหนังสือเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักเขียนผู้หญิงจะมีบุคลิกการเขียนคล้ายๆกันไหมคะถ้าเขียนเรื่องถ้าเขียนเรื่องที่ออกมุมมองจากผู้หญิงก็คือจะเป็นแม่เป็นครอบครัวเป็นหลักหรือเปล่าคะส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่เฉพาะในการประกวดชมนาทเท่านั้นนะคะแต่ว่าสังเกตจากนักเขียนด้วยกันนะคะ
เออ ใช่
คุณหมอค่ะ
คือจริงๆก็มีหลากหลาย
ก็มี
ค่ะ
นะคะนักเขียนหญิงที่มีโครงสร้างของสมองเป็นแบบนักเขียนชายก็มี
หลากหลาย
คือเขียนเรื่องใหญ่ๆ
ค่ะ
เขียนเรื่องการเมืองก็มีคือจริงๆนักเขียนหญิงเราเนี่ยก็เขียนได้หลากหลาย
อืม อ่
ครับ
เขียนได้
า
ใช่
เยอะแยะ แต่ไม่รู้ว่าในสังคมยังคิดว่าเอ๊ะนักเขียนหญิงเนี่ยจะสู้นักเขียนชายไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในสังคมคิดอย่างนั้น
ดูจากสถิติหรือเปล่าสถิติการรับรางวัลหรือเปล่า
อาจจะดูสถิติใช่อย่างซีไรต์
ฮะ
ใช่ไหม
เนี่ยนักเขียนหญิงก็ได้น้อยอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่
อ่าค่ะ
แต่จริงๆแล้วนักเขียนหญิงเราก็มีฝีมือนะคะ แต่ว่าความสนใจส่วนใหญ่ของนักเขียนหญิงอาจจะไม่เหมือนนักเขียนชายทีเดียว
อืม อืมอืม
อืม
นะคะอาจจะความสนใจจริงๆแล้วก็นี่คือจิตใจของผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
ความคิด ต่อเรื่องมุมมองต่างๆก็ไม่เหมือนกันใช่
แล้วแต่ประสบการณ์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีมุมเฉพาะบางอย่างของความเป็นนักเขียนหญิงไหมคะที่แบบเฮ้ยมันต้องเอาละมันมันฉีกได้จริงมันเขียนเหมือนที่นักเขียนชายเขียนได้จริงสนใจเหมือนกับเรื่องเดียวของนักเขียนชายก็จริงแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเทมาด้านเดียวกันไหมคะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่จำเป็นนะคะแต่อย่างเรานี่สนใจในด้านปรัชญาอะไรเนี้ยแล้วก็การฝึกจิตอะไรเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะนำอะไรที่แบบว่ามา บูรณาการ
ค่ะ
แบบสามารถเขียนก็คือ ชายหญิงนั่นคือเท่าเทียมกันนะคะ
อืมค่ะ
อืม
แต่ว่าขึ้นอยู่กับประสบการณ์ความคิดอะไรของแต่ละคนมากกว่า
ครับเอ๊ะการเป็นนักเขียนผู้หญิงเนี่ยหาสำนักพิมพ์ยากกว่าการเป็น
อืมค่ะ
อ๋อ
ผู้นักเขียนผู้ชายไหมฮะเกี่ยวไหม
ไม่ไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่ยากค่ะไม่
ไม่
ไม่ยากใช่ไหมฮะ
ยากค่ะไม่ยากก็ของชมรีก็สามารถเขียนหนังสือได้หมายถึงว่ามีสำนักพิมพ์มาติดต่อนะคะไม่
ค่ะ
ค่ะ
ยากและบางทีอาจจะสนใจ สนใจเรื่องเกี่ยวกับทางผู้หญิงเนี่ยนะคะหมาย
อืม
อืม
ถึงว่าทางสำนักพิมพ์สนใจอย่างเช่นถ้าเป็นหมอสูเนี่ย
ค่ะ
หมอสูผู้หญิงเนี่ยจะเขียนเรื่องนี้มีมาติดต่อเยอะเลยค่ะเขียนเกี่ยวกับเรื่องลูกเรื่องแม่เรื่อง
ครับ
อื
ภายในอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
โอ้โฮ
มค่ะเป็นความรู้นะคะ
เป็นความรู้ค่ะ
ใช่
เหมือนกับที่คุณศิริลำไพบอกเหมือนกันบอกว่าการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เนี่ยคือจริงๆในเรื่องนี้เนี่ยนะคะความคิดรวบยอดหรือแม้กระทั่งตัวผู้เขียนเองพอเขียนออกมาแล้วเนี่ยความคิดรวบยอดของหนังสือเล่มนี้แนวคิดอะไรเป็นหลักคะ
ก็คือการฝึกฝนจิตวิญญาณของเรานะคะ และก็การ เดินค้นหาความหมายชีวิต และก็ความฝันที่เรายัง มุ่งหมายไว้นะคะ ว่าจะทำให้สำเร็จหรือไม่อะไรนะคะ
ค่ะ
ก็คือการเป็นนักเขียนก็คือวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอะไร
แล้ว
อ่
นะคะ
คนอ่านจะได้อะไรกลับไปบ้างครับ
า
พออ่านจบปุ๊บเนี่ยครับ
อ๋อเหมือนว่าการใช้ชีวิตนะคะของแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่ให้ประมาท และก็เพราะว่าชีวิตนั้นสั้น
อืม
และก็เราต้องทำอย่างไรที่จะให้เกิดคุณค่ามากที่สุดระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่
ครับ
ก็เห็นว่าโลกปัจจุบันนี้สับสนวุ่นวายนะคะ
อืม
อยากให้คนหันเข้ามามองที่จิตใจของตนเองก่อน ก่อนที่จะไปเอา
อืม
เรื่องวุ่นวายภายนอกเข้ามาใส่ตัว
ครับ
อืม
ประมาณ
เป็นเรื่องชีวิตเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้สำหรับคนที่ต้องการจะเป็นนักเขียนบ้างอ่าต้องการจะเป็นนักเขียน
เออ
อันนี้ถามในฐานะนักเขียนนะคะ ไม่เกี่ยวกับรางวัลว่าให้ผู้หญิงอย่างเดียวแล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าในวงการยังขาดเนื้อหาอะไรอยู่ไหมคะคุณหมอ
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะเห็นประเภทกระแสหลักมีเยอะนะคะก็จะเป็นธรรมะ
ค่ะ
how to
อืมจริงๆมองเห็นช่องทางหนึ่งก็คือเรื่องวรรณกรรมเยาวชน
อืม
นะคะวรรณกรรมเยาวชนเนี่ยค่อนข้างจะมีน้อยนะคะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
นักเขียนทั้งผู้หญิงผู้ชายเขียนได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
สุรีคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็ถ้าคนเขียนแล้วก็นักเขียนเขียนแล้วก็อยู่ได้นานนะคะอยู่ได้นานอย่างเช่นมารีเขียนเรื่องหนึ่งเรื่องหมอน้อยกายสิทธิ์เป็นวรรณกรรมเยาวชน
อืม
ค่ะ
ก็อยู่มาตั้งประมาณเกือบสิบปีแล้วนะคะก็ยังขายได้ทุกปีทุกปี
โอ้โฮ
อื
นะคะก็คือยังเชมรีว่ายังขาดเรื่องเรื่องเหล่านี้อยู่นะคะ
ม ในในตลาดนะคะเพราะส่วนใหญ่เราจะเห็นแปลไงคุณวนัย
ในตลาดค่ะ เออ
เน้น
เออ ๆ แปล
ใช่
จากโตมาเน้นก็เออเน้นก็อ่านแบบแปลนะ
มาจากต่างชาติ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นอมตะหนังสือแปลกับวรรณกรรมเยาวชนนี่จะเป็นอมตะเลยนะคะ
คะ อ่านแบบแปล อืม
ครับ
ต้นส้มแสนรักหรืออะไรเยอะแยะค่ะแต่ของคนไทยนี่เป็นอมตะ
อ่าใช่ค่ะ
ยังไม่ค่อย
น้อยใช่ไหมครับยังน้อยมาก
ยังยังน้อยค่ะยังน้อยค่ะ
อืม
แล้วบางทีถึงขั้นเป็นบทเรียนในห้องเรียนเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อืมค่ะ คุณศิริอำไพล่ะคะ จากคนที่เป็นในฐานะนักอ่านบ้างเรายังขาดอะไรอยู่ไหมคะในตลาด
ก็ที่เมืองไทยนี่แบบเทียบกับต่างประเทศนะคะ ก็มีสารคดีชีวิตเนี่ย
อืม
เนาะ
อืมอ๋อสารคดีชีวิต
เนี่ยจะอาจจะ ที่ต่างประเทศนี่เขาจะบูมมากนะคะ แล้วก็เขาสนใจอ่านจริงจังเลย
อืม
อืม
ครับ
ก็เป็นเสน่ห์ เพราะว่าสารค สารคดีชีวิตเนี่ยมันจะลักษณะว่าเป็น งานเขียนที่มีเสน่ห์
อืม
อืม
แล้วทีนี้ถ้าคนไทย อ่าหันมา อ่าสนใจอ่านเรื่องนี้ก็จะได้ข้อคิด สาระอะไรข้อมูลอะไรที่เป็นจริงอะไรเนี่ย
ครับ
เหมือนแชร์ประสบการณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แต่
แชร์ประสบการณ์กัน
เดี๋ยวลองเดาดู จริงๆเราก็อยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะว่าเฮ้ยชีวิตเราเจออย่างนี้มานะเฮ้ยอยากจะบอกอะ
ค่ะ
อืม
แต่คนส่วนใหญ่ตั้งกำแพงบอกแต่ชีวิตฉันไม่น่าสนใจนะ
ไม่ดังนี่นา
อื
แล้วคนจะอยากอ่านเหรอ
มอืม
ทำมาใครขายได้หรือเปล่าไม่รู้
อืม ในในต่างประเทศหรือว่าในแวดวงนักเขียนแนวนี้เนี่ยเขาเขาฝ่ากำแพงนี้ยังไงคะเพราะบางคนก็จะแบบก็อยากเขียนอะแต่กลัวมันไม่เด่นพอมันไม่แปลกพออย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ต้องลอง เอ่อเรื่องนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ทีนี้เข้าใจว่าคนต่างประเทศเนี่ยเขาชอบอ่านหนังสือไงคะเขามีพื้น
อืม
อืม
ฐานที่แบบอ่าอ่านหนังสือกันเยอะแล้วก็
ครับ
เขาก็คงจะอ่านหลากหลายแนวนะคะ
ไม่ได้เกี่ยง
ไม่เกี่ยงแต่คน
ไม่เกี่ยงว่าต้องเป็นคนดังเขียนอ่าค่ะ
ใช่ แล้วทีนี้ไอ้คนไทยนี่จะไม่ได้ปลูกฝังตรงนั้น
อืม
เข้าใจว่าตรงนั้นนะคะ แล้วก็ทำให้แบบเราไม่อ่าสามารถที่แบบว่าเข้าถึงสื่อที่แบบว่านักเขียนก็
อืม
อ่าถ่ายทอดอะไรเนี้ยก็ขาด อ่าโอกาสที่จะได้รับรู้ข้อมูล
ค่ะ
ครับ
ดี
ค่ะเกี่ยวไหมคะคุณหมอคนไม่ค่อยกล้าเป็นนักเขียนคนไม่ค่อยกล้าฉันอยากเป็นนักเขียนนะแต่เขียนแบบ
จริงๆ จริงๆเดี๋ยวนี้โอกาสเยอะคุณจอมขวัญขอให้
ค่ะ
ๆใช่
เขียนลงในเว็บไซต์
ค่ะ
อ๋อ
มีคนดูกดไลค์ล้านคน
ก็ก็ดูแล้ว
ครับ
อ่า
สำนักพิมพ์วิ่งถึงตัวเลยค่ะนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
ลองก่อนก็ได้ลองพื้นที่เราเองก่อนอ่า
และจริงๆลองพื้นที่เราเองใช่ค่ะถ้ากดถึงแสนก็มีคนราคาทองติดต่อนะคะ
ครับ
ทั้งที่เจ้าตัวไม่อยากรวมเล่มโอ้ขอรวมเถอะนะนะคะเพราะว่าขายได้แน่นอนนะคะมี
เออ เออเออ
ครับ
คนมากดไลค์ล้านคนจริงๆเรื่องสารคดีอย่างที่คุณสิว่าเนี่ยน่าสนใจอย่างสตีฟจ็อบส์เนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่
ใช่ไหมคะใครก็อยากมีไอน์สไตน์หรืออะไร
ก็ยังดังได้
อืมอืม
จริงๆก็คือคนทั่วไปปัจจุบันไม่ต้องเป็นคนดังค่ะเราอาจจะเจ็บป่วย
อืม
เราพ้นการ
อืม
คือมีอะไรที่น่าสนใจ
เจ็บป่วยได้ยังไงก็อย่างที่ว่าก็เขียนไปในสนามของเราก่อนนะคะแล้วก็ดูถ้ามีคนกดไลค์แล้วคนจะบอกด้วยนะคะว่า
ครับ
อืม
คุณควรจะปรับปรุงตรงนั้นแน่
อ๋อได้ feedback กลับมาด้วย
อ่ามีวิจารณ์ให้ดูด้วยอ่า
ใช่ใช่ปรับปรุงตรงนั้นปรับปรุงตรงนี้ตรงนี้รู้สึกไม่ดีอ่าแล้วก็
โอ้โฮดีจัง
อ่า
ปรับปรุงนะคะปรับปรุงเสร็จ
ครับ
เออ
เราก็ มีคนกดไลค์ก็สำนักพิมพ์สนใจแน่นอนค่ะ
เหมือนมีบรรณาธิการช่วยไว้ในตัว
อืมค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ยิ่งกดกดกดไลค์เป็นแสนนี่การันตีขายได้นะคะ
ขายได้เลยค่ะ
ไปได้
ใช่เพราะปกติเขาก็พิมพ์กันอาจจะเริ่มจากห้าพันหมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ามาคลิกไลค์แสนเนี่ยโอ้โห
อืม
โอ้ย
สำนักพิมพ์แบบโอ้
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นคุณกลับไปใช้ Facebook กับ Twitter อีกรอบนะฮะรีบไปเขียนด่วน
ใช่แล้วก็แล้วก็กวาดเพื่อนมาช่วยกันคลิกไลค์นะคะแต่ว่าอย่างนี้เป็นอย่างหนึ่งที่เราต้องการจะบอกเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมครับคือในตลาดเราเนี่ยมีหนังสือมากมายหลายประเภท
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อย่าดูแค่หนังสือขายดีตามชั้นหนังสือนะคะ
Best Seller อย่า
ค่ะ
เออ
ดูเท่านั้นนะ
แล้วก็ไม่ใช่ดูแค่ระดับสายตาว่าอ๋อมันขึ้นชั้นตรงนี้มันมองง่ายแปลว่าหนังสือดีใต้ๆเนี่ยมีนะคะอย่าลืมว่าการตลาดการหนังสือมีมุมคิดที่แตกต่างกับการวิพากษ์วิจารณ์เนื้อหาในตลาดหนังสือจริงๆนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ใช่
อย่าดูเฉพาะ best seller ค่ะ
ครับ
หนังสือที่ best best อาจจะไม่ใช่ best seller ก็ได้นะคะ
นี่
อ่าค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะแล้วก็ยินดี
ขอบพระคุณ
ค่ะ
กับรางวัลด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ยินดีกับรางวัล
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ชมนาทด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปชมข่าวบันเทิงกับคัพเค้กค่ะ